สองมือที่ดูนุ่มนวลอ่อนโยน สองมือที่ดูช่างบอบบางอย่างนั้น สองมือที่ดังไม่มีความสำคัญ คือสองมือที่ทำให้โลกหมุนไป แม้มีร่างกายที่เกิดเป็นหญิง แท้จริงหัวใจฉันแกร่งยิ่งกว่าชาย ขอเพียงก็ยังได้เป็นที่ตั้งใจ จะทุกข์ทนเพียงใด ไม่มีความสำคัญ หญิงชายได้กดเกรง เพลงจากอาจ โดยอำนาจที่แข็งแรงยิ่งกว่า อันมือไขว้เปลใส แต่ไรมา คือหัตถาครองพิภพ จบสากล